นี่ก็คือวิ่งบ้างเดินบ้างค่ะ ไม่ได้วิ่งมานาน สวัสดีค่ะ อยู่กันที่ Ning Oat พูดไปเรื่อยนะคะ และวันนี้ค่ะโอ๊ตมาในช่วงของการรีวิวไปเรื่อยนะคะ โดยวันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา smartwatch ค่ะ หยิบมา 2 แบรนด์นะคะ เป็นแบรนด์ที่โอ๊ตใส่จริงๆค่ะ แล้วก็จะมาดูว่าทำไมถึงเลือกใช้ แล้วก็อะไรที่สำหรับคนที่กำลังมองหานาฬิกา smartwatch ในช่วงนี้ค่ะ อาจจะดูคลิปนี้ไปแล้วก็ทำให้ตัดสินใจเลือกง่ายมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ 2 รุ่นนาฬิกา smartwatch ที่เราเลือกมาให้เปรียบเทียบให้เห็นกันง่ายๆ ก่อนตัดสินใจซื้อนะคะ ก็จะเป็นนาฬิกา Garmin Venu SQ นะคะ แล้วก็ Mi Band 4 ค่ะ ซึ่งเป็น 2 รุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่โอ๊ตใช้งานจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมถึงเลือก 2 รุ่นนี้มา อะไรที่เราทำให้เราเลือกซื้อนาฬิกาก็คือเราแบบเริ่มหันมาวิ่งอะค่ะ แบบว่าเทรนด์วิ่งกำลังมาแรงนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวแรกที่โอ๊ตซื้อมาใช้งานค่ะ Mi Band 4 นะคะ ตอนที่ซื้อมาตกราคาอยู่ที่ประมาณมันขายอยู่1,900 1,100ประมาณนั้นอะแต่ว่ามันลดเหลือ990ก็ซื้อที่ศูนย์เขาเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเป็น Garmin ตัวเนี้ยนะคะ ก็รู้สึกว่าตอนมันขายอยู่ที่ 7,200 หรือ 7,900เนี่ยแหละแต่แล้วก็รุ่นเนี้ยจะเป็นรุ่นที่ เขาเรียกว่าสำรองเพลงไว้ที่เครื่องไม่ได้ค่ะ แต่ว่าสามารถกดเพลงฟังจากเครื่องได้เลย ตัวนี้นะคะซื้อใน Shopee บอกว่าอยากบอกเลยว่าคุ้มมาก เพราะมีพี่คนนึงแนะนำมานะคะ ได้ cashback คืนมา 500 บาทด้วยนะคะ เดี๋ยวโอ๊ตจะแปะลิงก์ร้านไว้ที่คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าข้างในเขาแถมอะไรมาบ้างค่ะ ที่ตัว Mi 4 Band ก่อนเลยนะคะ ตัว Mi 4 Band ค่ะ ก็อันนี้นะคะ หน้าจอของมันค่ะ ก็จะเป็นจอเหลี่ยมแบบนี้นะคะ โอ๊ตเลือกรุ่นที่เป็นรุ่นจอสีค่ะนะคะ ก็หน้าจอค่ะ มันสามารถเป็นจอสีนะคะ เราสามารถเช็คได้ค่ะว่า เราจะเปลี่ยน background เป็นแบบไหนคะ โดยโหลดแอปของตัว Mi ค่ะ มาเชื่อมกับโทรศัพท์ ขั้นตอนการเชื่อมก็ไม่ยากเลยนะคะ แค่จับมา match กันค่ะ นี่ก็จะเป็นสถานะนะคะ ว่าวันนี้เราสามารถตั้งได้ว่าเราตั้งเป้าหมายว่าจะเดินกี่ก้าว ระยะทางเท่าไหร่ แคลอรี่นะคะ อะไรที่เราอยากให้แจ้งเตือนค่ะ แล้วก็วัดอัตราการเต้นของหัวใจนะจ๊ะ แล้วก็การออกกำลังกายนะ ก็จะมีวิ่งกลางแจ้ง ลู่ไฟฟ้านะคะ ปั่นจักรยาน แล้วก็เดิน ฟรีสไตล์นะคะ แล้วก็ว่ายน้ำในสระส่วนโอ๊ตจะใช้เป็นการวิ่งเป็นหลักนะคะค่ะ แล้วก็ มีอากาศด้วยนะ สามารถเช็คได้นะคะ การแจ้งเตือนมันก็จะเป็น noti เล็กๆนะคะ แจ้งเตือนตรงนี้เราก็จะเห็นนะคะ เดี๋ยวไปต่อ แล้วก็อันนี้นะคะ เพิ่มเติมก็จะมีห้ามรบกวน ตั้งนาฬิกาปลุกได้นะคะ เพลงเราก็สามารถแบบลิงก์แล้วเราก็เลือกจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เชื่อมกับมือถือของเรานะคะ นาฬิกาจับเวลาค่ะ นับถอยหลังนะคะ เปิดโหมดเป็นเงียบหรือว่าอะไรนะคะ เราก็ไม่ อันนี้นะคะ เรายังไม่ได้เชื่อมต่อนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ หน้าจอเราก็เนี่ยเลือกได้เลยว่าจะเอาอันไหนแบบสีสันสดใสอะไรประมาณไหนนะคะ เนี่ยเลือกได้เลยจ้า สำหรับตัว Garmin นะคะเป็น Venu SQ นะคะ ตัวนี้ก็มันจะมี2ตัวเลือกมั้งให้เลือกเป็นราคาที่ 7,900 รู้สึกหรือว่า 8,200 เนี่ยแหละ แล้วก็ 7,200 นะคะ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่ฟังเพลงได้ทำอะไรได้ และโอ๊ตใช้มานานแล้วนะ ประมาณปีหนึ่งเพิ่งรู้ว่ามันวัดไอ้นี่ได้ด้วย เขาเรียกว่าอะไรนะ ออกซิเจนในกระแสเลือดอะค่ะ นั่นแหละ คือเราก็ช่วงเนี้ยเนาะโควิด หรือว่า สภาพอากาศมันไม่ค่อยดีอะเราก็ซื้อมาถือว่าคุ้มมากเลยนะ มันเช็คได้หลายอย่างนะ บอกความเครียดด้วย คือมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ เคยใส่แล้วตอนนั้นรู้สึกว่าอยู่ๆก็แบบกำลังคิดงานอยู่ มันก็เราก็กำลังคิดงานอยู่ใช่ไหม แล้วมันก็เตือนเราบอกว่าคุณเครียดเกินไปแล้วนะ ให้แบบให้ผ่อนคลายอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราก็ตกใจแล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็แบบช่วยบอกเราได้จริงเหมือนแบบว่าให้เราลดจากการที่เรากำลังคิดอะไรอยู่ให้แบบ drop ลงนะคะ เรามาดูที่ตัวกล่องกันก่อนนะคะ ตัวกล่องนะคะก็จะมีสายชาร์จให้ค่ะ สายชาร์จจะเป็นแบบนี้นะคะ ปึ้งหัวมันนะคะ แล้วก็สายชาร์จค่ะ แล้วก็การทำงานนะคะ ก็โอ๊ตอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะ ถ้าแบบไม่ได้ใส่ออกบ้านทุกวันหรือว่าไปวิ่งอย่างเดียวอะแต่ว่าถ้าสมมติว่าใส่ไปทำงานก็อยู่ได้3วันอะ3วันก็ถือว่า อึดอยู่นะ 3-4 วันนะถ้าไม่ได้ทำอะไรเยอะนะคะ ค่ะสำหรับ Garmin Venu SQ นะคะ ก็จะมีหน้าจอนะคะ สีสันที่สดใสค่ะ แล้วก็แบตเตอรี่นะคะค่อนข้างอึดค่ะ โหมดกีฬาที่หลากหลายมากๆนะคะ เราก็จะมีโหมดกีฬาให้เลือกนะค่ะ สีสันสดใสนะคะเนี่ยโหมดกีฬาให้เลือกราคานะคะ วิ่งเดิน โยคะพิลาทิส ก็คือมันมีให้เราเลือกตั้งไว้นะ ส่วนเราก็คือเลือกวิ่งเป็นหลักนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำอย่างอื่นค่ะ แล้วก็จะมีนะคะไอติดตามพวกสุขภาพตลอดวันค่ะ แล้วก็ชำระเงินได้ด้วยนะคะ ด้วยที่ Garmin Pay นะคะและปิดค้าค่ะ ตัวนี้โอก็ไม่ได้ผูกไว้นะคะ แต่ว่ามันสะดวกมากจริงๆสำหรับใครที่ ใช้การชำระเงินนะคะ แบบอันรวดเร็วมาก ภาพอากาศนะคะ อันนี้ก็วัดมันไม่ขึ้นเนาะปึ้งเรามาดูเนี่ยอันนี้ก็ออกซิเจนในกระแสเลือดนะคะ ที่ตอนนี้สำคัญมากๆ แล้วก็ก้าวการเดินนะคะ แคลอรี่ที่เราผ่านไปกิจกรรมใน 7 วันนะคะ รอบการใช้งานนะคะ หัวใจค่ะ แล้วก็การนอน แล้วก็เช็คว่าเรากินน้ำเท่าไหร่เนี่ยค่ะ สุขภาพคือบอกไว้ชัดเจนมาก
จะมีเช็คระดับความเครียดอัตราหัวใจแล้วก็ระดับการหายใจนะคะนี่ค่ะ แล้วก็เพลงนะคะก็สามารถเชื่อมต่อได้เลย อันนี้โอไม่ได้เชื่อมกับโทรศัพท์ไว้
ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบรูปโฉมของมันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เราจะเห็นได้ชัดนะคะว่าทั้งสองเนี่ยมีรูปร่างที่แบบ สำหรับผู้หญิงใส่อะแล้วเราก็จะรู้สึกว่า มันดูไม่แมนจนเกินไปนะคะ แล้วก็อย่างตัว Garmin เนี่ยเขามีทั้ง การพักผ่อนนะคะ ที่แอปต่างๆเนี่ยที่จะเรียกว่าเป็นเกี่ยวกับสุขภาพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับการพักผ่อนนะคะ ก็ตรวจวัดการนอนหลับระดับออกซิเจนในเลือดนะคะแล้วมันก็จะช่วยให้เป็นแบบแบตเตอรี่อะจริงๆอะถ้าเราไม่ทำอะไรเลยอยู่ได้7วัน แต่ว่าถ้าเราแบบใส่บ่อยๆทุกวันหรือว่าวิ่งทุกวันนะคะ โอ๊ตลองนับแล้วอยู่ได้ประมาณ 3-4 วันนะคะ แล้วก็ถ้าเราเชื่อมบลูทูธหรือมีแจ้งเตือนเข้าตลอดนะคะ ส่วนตัวก็จะเน้นใช้วิ่งค่ะ แล้วก็วันที่เราต้องขับรถไปไหนนะคะ เราก็จะมีแจ้งเตือนเอาไว้ เพราะว่าเราจะไม่ได้เช็คมือถือหรือว่า ไม่สะดวกนะคะ แล้วก็ที่แนะนำนะคะก็คือ Garmin Pay ค่ะ เหมือนเขาใช้การจ่ายเงินผ่านระบบของ Rabbit Pay นะคะ สะดวกมากๆ สรุปคร่าวๆของเจ้าตัว Garmin Venu SQ นะคะ ก็คือเป็นนาฬิกาที่กันน้ำค่ะ กันน้ำได้นะคะ แล้วก็เพราะว่าโอก็เคยเอานาฬิกาไปโดนน้ำมาแล้วก็ไม่เป็นอะไรนะคะ แล้วก็มี แอปเนี่ยเยอะมากค่ะ ให้เราสามารถเข้าไปโหลดได้นะคะ ก็คือเราสามารถดาวน์โหลดแอปของGarmin นะคะ เราก็จะลิงก์เข้ากับตัวมือถือเลยนะคะ แล้วก็ระบบมันก็จะคอยอัปเดต ถ้ามีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆนะคะ วัดอัตราการเต้นของหัวใจนะคะ รองรับการใช้ GPS ค่ะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเขาเรียกว่าที่เราฮิตอยู่ก็คือ การตรวจวัดออกซิเจนในกระแสเลือดนะคะอ๋อเพาออกซิเจนใช่ไหม แล้วก็มีติดสำหรับผู้หญิงนะคะ คิดว่าสะดวกสบาย เพราะว่านอกจากรูปทรงที่มันออกแบบมาเพื่อผู้หญิงแล้ว มันก็จะมีการตรวจจับพวกรอบเดือนอะไรเงี้ยด้วยค่ะ แล้วก็Connect IQ Face IT นะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่ต้องเชื่อมกับแอปค่ะ แล้วก็จะมีเฉพาะรุ่นนะคะสำหรับรุ่นนี้มีนะคะ คิดว่าตอนนี้ราคามันน่าจะลงมาแล้วนะ เพราะว่ามันก็ออกมาหลายเขาเรียกว่าประมาณ 2 ปีได้ละมั้งที่โอซื้อมานะ เพราะว่าตอนนี้เราก็เพิ่งแบบรู้สึกว่าอยากมารีวิว เพราะว่าเราเพิ่งรู้กับฟังก์ชันในการใช้งานลึกๆของมันนะคะ ค่ะสำหรับสรุปตัว Mi 4 Band นะคะ เนี่ยค่ะตอนนี้โอ๊ตไม่ได้ใช้งานแล้ว เพราะว่าเอาไปให้หลานใช้งานนะคะ อยากจะให้หลานได้ผอม เขาก็ให้เขาวิ่งแล้วก็ตรวจจับนะคะ หน้าจอของโอ๊ตจะเป็นรุ่นที่หน้าจอสีค่ะ ถ้าเป็นไม่ใช่สีอ่ะมันจะ ราคาดาวลงมากว่านิดนึงนะคะ แต่ว่าโอ๊ตก็คิดว่าสีก็ไม่สีมันก็ ต่างกันนิดหน่อย มันก็ถ้าตัวที่ไม่เป็นสีอ่ะมันจะเหมือนกดเลือกเพลงจากตรงนี้ไม่ได้ แต่ว่าถ้าตัวรุ่นสีเนี่ยมันจะฟังเพลงได้นะคะ ก็คือแล้วตัวนี้ก็กันน้ำเหมือนกันนะคะ ที่ลึกความลึกประมาณ 50 เมตรค่ะ แล้วก็กระจกเนี่ยเป็นกระจกนิรภัยนะ ป้องกันรอยขีดข่วนค่ะ แล้วก็ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปลองวิ่งกันนะคะ ว่า Garmin กับMi 4 Band นะคะ อันไหนนะคะที่จะวิ่งแล้วก็ตอบโจทย์การวิ่งของเราได้มากที่สุดค่ะ แล้วก็ระยะทางมันจะจับอันไหนที่มันจะขึ้นมากขึ้นน้อยกว่ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูค่ะ เดี๋ยวเราจะค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มวิ่งกันแล้วนะคะ Garmin ก็อยู่ที่0ค่ะ แล้วก็ตัวของมี่นะคะ ก็ยังอยู่ที่0เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเทียบระยะทางค่ะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
ก็คือวิ่งบ้างเดินบ้างค่ะไม่ได้วิ่งทั้งวันค่ะ นี่
Garmin นะคะ ตอนนี้เราวิ่งไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็อยู่ที่ 0.45 นะคะ อันนี้เราวิ่งไปแล้วก็กำลังจะกลับในรอบหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ ของมี่ นะคะ ก็อยู่ที่ 0.49 ค่ะ ใกล้เคียงกันอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราวิ่งต่อกันเลย กับตัวแอปมี่นะคะ ที่เราเชื่อมกับมือถือนะคะ ก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้ค่ะ มีอัตราหัวใจแล้วก็ฝีเท้าอะไรต่างๆนะคะ นี่นะคะเราก็จะหลังจากจบการใช้งานนะคะ มันก็จะแสดงหน้าจอประมาณนี้นะคะ ปึ้ง นี่เลยนี่มันจะเป็นประมาณนี้เลย ถ้าเรายังวิ่งต่อ แต่ถ้าเราหยุดวิ่ง มีสรุปการใช้งานนะคะ แล้วก็แชร์ไปได้นะคะ ที่เราอยากแชร์ค่ะ นี่นะคะ ค่ะสำหรับใครที่มองหานาฬิกาสมาร์ทวอทช์อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะที่เราได้ดูไม่ว่าจะเป็น Garmin Venu SQ นะคะ หรือว่าMi 4 Band ค่ะ ก็สามารถเลือกกันได้นะคะ ว่าจะใช้รุ่นไหนนะคะ ที่ตอบโจทย์กับเราค่ะสำหรับผู้หญิงที่มองหานาฬิกาอยู่นะคะ ก็เลือกได้เลยค่ะ อาจจะตั้งงบประมาณก่อนนะคะ ว่าเราอยากได้นาฬิกาประมาณไหนนะคะ แล้วก็การใช้งานค่ะ แล้วก็รูปร่างของมันนะคะ เราก็เลือกซื้อกันได้เลยค่ะ 2 รุ่นนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่ Subscribe ก็ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามารีวิวกันใหม่นะคะ ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย